ฉันจะบอกว่าเธอสองคนเนี่ยต้องพาฉันไปที่หมู่บ้านเธอนะ และก็ห้ามบอกด้วยว่าพวกฉันมาจากไหนเข้าใจหรือเปล่า
โอ้สี่คน
อืม
เข้าใจไหมเนี่ย
พี่ไออยากดู
ก็ถามเนี่ยตอบสิเข้าใจไหม
เออ พี่
เข้าใจค่ะ
โอเค ไปเดินต่อ
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก
โคตรเฟี้ยว เฮ้ยกระจกไม่ใช่กระจกพลาสติก
ยินดีต้อนรับ
ข้างหน้ามีคนน่ะ ผู้หญิงอะ
ใส่ชุดอะไรอะ
ใส่ชุดเอ่อเหมือนนายอะ
ผู้ชายด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่มีสองคนมีสองคน
นั่นน่ะ มีผู้หญิง ผมเหลือง
ไหน
นี่อยู่หน้าเราสองคนใส่ชุดแบบไม่มีหมู่บ้านนะนะตรงตรงคอนเทนเนอร์คนหนึ่งเห็นไหม
ถ้าฉันเป็นพวกไหนฉันสวมบทบทโหดเลยบทโหดบทโหด
นั่นแหละ
นายนำนายนำแม่นายนำเลย
ไม่เอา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 พวกนายเลย
โซนโซนเอาหน่อยโซน
ปะโทษฉันติ่ม
เป็นอะดิ
ฉันฉันติ่มมาดิ
เรียกเขาสิเรียกเขาเรียกเขาสิ
หนีก่อนเลยยังไม่ทันพูดเลย
หนีแล้วก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
วิ่งบอกให้เขาหยุดสิบอกให้เขาหยุดบอกให้เขาหยุด
ฉันว่าเขาคนละหมู่บ้านด้วยเขาเห็นชุดเราแล้วเขาหนีเลย
แล้วบอกเขาหยุดสิ สวัสดีครับ
อยู่หมู่บ้านไหนเอ่ย
คุณผู้หญิง
คะได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมครับได้ยินเอ่ออยู่หมู่บ้านไหนครับเนี่ย
ดิฟวูดค่ะ
อืมไอหมู่บ้านนี้แหละที่ฉันเล่าให้ฟังเมื่อวานน่ะ
ที่อะไรที่แบบนายโดน
ห่างจากหมู่บ้านมาไกลหรือเปล่าครับเนี่ย
อืมไม่ไกลมากค่ะอยู่แถวเอ่ม เออเขาเรียกค่ายทหารเก่านะคะ
เอ่อแล้วออกมาคนเดียวเหรอครับเนี่ย ออกมาคนเดียวหรือเปล่าครับ
ที่ที่วิ่งอยู่คือเพื่อนของคุณป่ะครับอีกสองคน
มากันสามคนค่ะ
อ๋อนั่นเพื่อนคุณสินะ
ใช่ พี่ๆมาทำอะไรกันคะ
อ๋อมาสำรวจนะครับไม่มีอะไรนะ
หนูกลัว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ยืน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อย่างนี้
ไม่ได้ทำอะไรแค่ยืนรอครับ
ไม่คือพอจะบอกทางไปหมู่บ้านของ ของของคุณได้ไหม
ยินดีต้อนรับ
แล้วผมถามอีกอย่างหนึ่งคือว่าหมู่บ้านคุณมีคนชื่อแอสโลไหมนะ
เออ หนูหนูไม่ค่อยหนูยังไม่ได้รู้จักกับคนอื่นเลยนะคะพอดีแต่ว่าหนูมีกลุ่มที่เป็นอยู่ในหมู่บ้านนั้นอ่ะจะเป็นพี่ๆของหนูแต่ว่าคนชื่อเอสโอหนูไม่รู้จักเลยนะคะ
เขาชื่อว่าแอสโล
ยังไม่เคยเจอเอสเออยังไม่เคยเจอเลยค่ะเพราะว่าคนในดีพูดมีคนเยอะมากเลยน่ะหนูเลยยังทำความรู้จักไม่ครบ
คนเยอะมากงั้นเอ่อ
อืม และอยู่ใกล้ๆนี้ปะครับ
อ่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้ไหมอยู่หมู่บ้านอ่ะ
อืมค่อนข้างที่จะไกลไปจากตรงนี้ค่ะ ไปทางนู่น
ไปทางไหนอ่ะ
ทางนู่น ทาง
บอกบอกทิศ
หมายถึงทาง
นู่น
ได้ไหมบอกทิศได้ไหม
นู้นเหรอ
ทางนู้นเหรอครับ
ทางอืม
ลงเขาไปเหรอ
ไปทาง S สองร้อยเจ็ดค่ะ
แล้วผมมีเข็มทิศด้วยคนคุณมีเข็มทิศดูหน่อย
แปลว่าตามตามทางหรือเปล่า
ใช่ค่ะหนู
คือทางนี้นี่ที่เขาบอก
หนูเดินมาตามทางเรื่อยๆเลยน่ะ
คือในกระเป๋าของคุณมีของเยอะไหมเนี่ย
อืมหนูมีเชือก ก็ค่อนข้างที่จะไม่เยอะค่ะเพิ่ง
คือเอ่อพวกฉันอยากได้น้ำมันดิบน่ะมีไหม
ตั้งใจมาฟาร์ม อ๋อไม่มีเลยค่ะไม่เคย
อยากได้น้ำมันดิบน่ะ
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนก็พยายามหา
มันต้องค้นนะ ฉันว่าพวกนายต้องค้นนะจริง
อืม
ไม่รู้ว่าเขาโกหกเราหรือเปล่าฉันว่าเรานายต้องค้นนะต้องค้นนะฉันว่าเราต้องค้นนะ
หนูไม่มีจริงๆหนูหนู หนูไม่มีรถน่ะพี่ชายอย่าทำหนู
ฉันว่าเราต้องค้น
ฉันเห็นคน
หนู
คนตรงพุ่มไม้ด้วย
หนูร้อน
ฉันว่าเราต้องค้น
นะคนหนึ่ง
น่ะ
นี่ฉันเห็นคนอยู่หลังต้นไม้กำลังแอบมอง
เออ
อันนั้นพวกหรือเปล่าพวกหรือเปล่า
เราอยู่
น้องสาวหนูค่ะ
ยังไงฉันว่ายังไงเราฉันไงฉันว่าเราก็ต้องค้นอะ
พี่ชาย
ต้องค้น
พี่ชายอย่าทำหนูเลยหนูกลัว
ไม่คือฉันว่าไงก็
คุณนายเอาเลย
มีสอง
ต้องค้น
อะฉันไม่มีขวานอ่ะ
คนนะ
หนู
คุณนายเอาเลยอ่ะ
จริง
หนูหนูมาตัดต้นไม้น่ะหนูมาตัดไม้
ตรง ตรงพุ่มไม้นะคนหนึ่งนะ ก็ตรง
ใช่
หนู
คอนเทนเนอร์
มีพุ่ม
มากัน
คนหนึ่ง
ไม้
สามคนน่ะ
ตรงพุ่มไม้มีผู้ชายคนหนึ่ง
เอางี้แล้วกันคือไปถามเพื่อนหน่อยเพื่อนมีน้ำมันดิบไหม
ไหนไหน
ถ้ามีน้ำมันดิบเนี่ยเราจะเอาแค่น้ำมันดิบแต่ถ้าไม่มีน้ำมัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรียกเพื่อน
แล้ว
ดิบเนี่ยเราจะเอาอย่างอื่นนะ
แล้ว
เรียกเอาอย่างนี้ดีกว่าเรียกเพื่อนมาทีละคน
อ่าเรียกเพื่อนทีละคนดีกว่า
ทีละคนนะทีละคน
ค่ะ ยังไงนะคะให้หนูไปเรียกเพื่อนเหรอ
เดี๋ยวกูทำเดี๋ยวกูทำแบบโรคจิตก่อน
ใช่เรียกเพื่อนมาทีละคน
เดี๋ยว เรียกเรียกก็พอดีไปนู่นเลยอะ
อืม
แต่รอรอเรียกเพื่อนมาก่อน
พี่เดินไปกับหนูไหมอะหนูหนูไม่กล้าทำอะไรหรอก
หรือว่าเราควรถอดเสื้อไหม
ได้เดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้เดินเดินนำไปเลยครับ
หรือว่าเราควร ถอดเสื้อปะ
อืม
เออพี่จะไม่ทำอะไรหนูใช่ไหมหนูยังเด็กน่ะ
ถอดเสื้อเลยเหรอ
พี่
ไม่ทำหรอกครับไม่ทำ เราควรถอดเสื้อไหมเผื่อแบบว่าพวกเขา
เดินเดินเดิน
อืม
จะกลัวเราน้อยลงอ่ะ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่เกี่ยวเดินนำไปเลยครับเดินนำไปเลย
เรายังไม่ทำอะไรเลยเขาจะกลัวทำไม
เอาหรอ
เอ้ยพี่ชายหนู อืมหนูร้องไห้จริงนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ที่นี่แม่งกามวะ มันหมายถึงถอดเสื้อตัวมันเองหรือเปล่า
แล้วพี่ชายมากันทั้งสี่คนน่ะแล้วหนูจะทำยัง
ไม่
ไม่พวกฉันมากันเป็นสิบคนแต่อีกที่เหลืออยู่ด้านหลัง
ไงอ่ะ อ่ะ
กำลังตามมา
ใช่
อืม
กำลังเดินตามมันอะ
หนูวิ่งจ็อกกิ้งได้ไหมน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวตามทางมาเลยนะตามทางมาเลย
นี่
พี่ชายมีวอลกันด้วยเหรอ
เจอคนเจอคนดีบูทเจอคนดีบูทเจอคนดีบูท
มีครบน่ะ
อุ้ย
เพื่อนหรือเปล่าเมื่อกี้เพื่อนหรือเปล่า
น้องหนูค่ะ
เขาบอกว่าหมู่บ้านเขาอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ
น่าจะน้องหนู
เราเดินตัดเขาขึ้นไปได้นะเผื่อจะเจอ
ใช่
เราเราจะไม่สวยใช่ไหม สี่คน
เราก็เราก็ทำให้เหมือนเหมือนเรามีเยอะไว้สิเราทำเหมือนว่ามีเยอะสิ
เราจะไม่ช่วยใช่ไหมของฉันแน่นเลย
โอเคโอเค
เราทำเหมือนเรามีเยอะไว้สิแต่เขามีกระเป๋าด้วยเห็นไหมเขามีกระเป๋าเหมือนกับฉันเลยแต่กระเป๋าเขาใบเล็กน่ะ
ถ้าถ้าเจอหมู่บ้านแล้วจะทำไงจะแอบแฝงเข้าไปหรืออะไรอ่ะ
เอ้ยหมู่บ้านหมู่บ้านหรือเปล่าหมู่บ้านหรือเปล่าข้างบนอ่ะข้างบน
ฉันว่าถ้าสมมติว่าเจอหมู่บ้านนะฉันว่าเราถอดเสื้อไหมแล้วก็แบบเนียนเข้าไปไหม
เออเออเออได้ได้
แถวนี้เป็นบ้านร้างนะคะมันไม่มี หมู่บ้านไหนอยู่เลย
แม้แต่ผู้หญิงคนนี้เขาเขาไอ้นี่แล้วดิเขารู้เราแล้วดิ
ก็บอกเขาสิบอกเงียบๆสิ
เออ
อ่าก็
หนูขอวิ่งไปดูน้องได้ไหมคะ
ให้เขาพาทัวร์เงี้ยป่ะแบบว่า
ถูกต้องถูกต้อง
จี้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 อ่ะจี้อ่ะเออ
เออ เฟย่า เฟเฟย่า เฟย่าอยู่ไหนอ่ะ อืม
งั้นเอาแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะให้เขานำทางเราไปที่หมู่บ้านเขานะเดี๋ยวเราจะถอดชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เหมือนกับเขาเราจะเข้าไปข้างใน
โอเคโอเค
อ่าได้ได้ได้
คุณชื่ออะไรนะคุณผู้หญิงคุณชื่ออะไรนะ
เออหนูชื่อเวนน่าค่ะ หนูชื่อเวนน่า
เอ่อ
เวนด้า
ผมคิดว่า
เวนน่าค่ะ
อ๋อเวนด้า
คุณอาจจะต้องเอากระเป๋ามาฝากไว้ที่ พวกผมก่อน
อืม
นี่เลย
ทำไมอะคะ พี่คิด ไม่ใช่ ทำไมอะคะ
นี่
กลัวหนูหนีเหรอ
ใช่แบบหลักประกัน
เอาขวานมาบนไหล่ไปที
อืม หนูให้ ไวลาเบนสองเม็ดได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาจากกระเป๋า
อืม กระเป๋าหนูไม่มีอะไรเลยอะ
ไม่ไม่คือเดี๋ยวจะให้คืนน่ะแค่แบบว่า
หนึ่งเจ็ดหกสี่หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวฉันให้คืนฉันฉันไม่เอาหรอกฉันเดี๋ยวให้ฉันให้คืนแต่ก็แบบ
แค่แบบว่าให้ แค่จะรบกวนให้เธอพาไปทัวร์หน่อยน่ะ
ถูกต้องพาไปหมู่บ้านเธอหน่อยนะ
อืม หนูหนูจะไม่เป็นอันตรายใช่ไหม
ไม่เป็นไม่เป็นฉัน
ไม่เป็นน่ะพวกเราแค่แค่จะไปดูเฉยๆน่ะ
ฉันสัญญาสัญญา
อืมพี่สัญญาจริงๆใช่ไหมหนูเชื่อคำพูดพวกพี่ได้หรือเปล่า
ไม่สัญญาเกี่ยวก้อยเลยเกี่ยวก้อยเลยเนี่ย
ได้
จริงๆนะ
จริง
หนึ่งเจ็ดหกสี่หนึ่งหนึ่ง
เออ
แต่ฉันถือเอง
ๆจริงหรือเปล่าเนี่ยเจมี่จริงหรือเปล่าเนี่ย
แค่กระเป๋าใช่ไหมคะ
ใช่
กระเป๋าที่หนูสะพายเหรอ
ถูกต้อง
เออหนูขอเลขประจำตัวอีกรอบหนึ่งได้ไหม
หนึ่งเจ็ดหกสี่หนึ่งหนึ่ง
พี่อะทำกระเป๋าหนูหายนะ
ไม่หาย
หายรักษาอย่างดีเลย
ถึงแม้จะมีของน้อยนิดแต่มันก็มีค่าสำหรับหนูน่ะ
เอาใจเขาคืนใช่ไหมเนี่ย
คืนคืนคืนเดี๋ยวเราเข้าเข้าหมู่บ้านเขาก่อน
ยินดีต้อนรับ
ไหนเอามาสิ
เอ๊ะมันไม่ไปเหรอคะ
ยังไม่มาหนึ่งเจ็ดหกสี่หนึ่งหนึ่ง
อ่า หนู หนึ่งเจ็ดหกสี่
อ่า
หนูไปแล้ว
ได้ละ อ่ะเดี๋ยวดูฉันจะสะพายไว้ตลอดเลย ไปเราเดินต่อ
อืม
เปิดกระเป๋ามีอะไรมั้งวะ
พวกเราตามมาข้างหลังห่างๆแล้วเดี๋ยวเขารู้จำนวนคนนะซ่อนไว้ก่อน
โอ้โห พลาสติก ขออนุญาตก่อนเลยสิบห้าอัน
นะ ฉันเห็นคนปะหนึ่ง
หยุดกันหยุดกันหยุดกัน
อ่าเหมือนจะเป็นน้องสาวเขานะ
อันนั้นน้องเขาหรือเปล่า
น้องสาวเหรอ
ใช่
อ๋อ
มีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่าเออเธอห้ามบอกพวกฉันมาจากไหนตกลงไหม
อ้
อืม
ไม่งั้นเอาตายนะไม่งั้นเอาเธอตายแน่บอกก่อน
คือแบบ น้องสาวไม่สังเกตไม่อะไรเลยเหรอนะ
ทำทำไมพวกพี่ต้องแฝงตัวมาน่ะมันจะกลายเป็นการโกหกหรือเปล่าหนูโกหกคนไม่เป็นอ่ะ
โอ้ยค่อยซื้อวันหลังก็ได้
แค่แบบ แค่ไม่ต้องพูดก็ได้อะแค่ไม่ต้องพูดอะ
ถูกต้องถูกต้องไปเร็วเดิน
ำอ่า
แต่แต่
ต่อ
แค่แค่บอกว่ารู้จักกันก็พอ
แต่หนูหนาวน่ะ หนูหนาว
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวขอไฟให้
เอาอีก
หนูขอกิน
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
โอ้เออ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 
ค่อยค่อย
เฮ้ย
เออเออ
ไอ้หนูน่ะ
ฮะอืมหายหนาวหรือยัง
เป็นอะไรไหมเป็นอะไรไหมล่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับน้องหนู
ไม่รู้ค่ะ เอาค่ะหนู
คะ
ชื่ออะไรคร
ชื่อัเจ็บมากเลยนะ
บ
ชื่อเฟย่าค่ะ
มากับเพื่อนเหรอ
เจ็ดเก้าสองหกสองเจ็ดค่ะ
มากับพี่เวนน่าค่ะ
เจ็ดเก้าสองหกสองเจ็ด
มีกระเป๋าไหมน่ะหมายถึงแบบว่ามีกระเป๋าเหมือนที่เพื่อนเรามีไหมน่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก็บขวานก่อนได้ไหมเห็นถือแล้วมันไม่ค่อยสบายใจเลยเก็บขวานก่อนได้ไหม
อ่ะได้ค่ะ
มากันกี่คนครับเนี่ย
แต่ว่า มากับพี่เวนน่าสองคนค่ะ
อ่าพี่เป็นหน้าสองคนโอเคงั้นมานี่ตามฉันมานี่ อย่ากูโรคจิตเต็มระบบเลยแล้วกัน
นี่เราจะเราเขารู้
ตรงกันแล้วเขาเพิ่งไม่ตรงกันแล้วเนี่ย
รู้จริงเหรอฉันว่ายิ่งยิ่งคนน้อยยิ่งแบบยิ่งยิ่งง่ายต่อเรานะ
ฉันจะบอกว่าเธอสองคนเนี่ยต้องพาฉันไปที่หมู่บ้านเธอนะและก็ห้ามบอกด้วยว่าพวกฉันมาจากไหนเข้าใจหรือเปล่า
โอ้สี่คน
อืม
เข้าใจไหมเนี่ย
พี่ไออยากดู
ก็ถามเนี่ยตอบสิเข้าใจไหม
เออ พี่เออ
เข้าใจค่ะ
โอเค ไปเดินต่อ เอาเอาแบบนี้แล้วแบบนี้แล้วแบบนี้ เดี๋ยวไปเสียงเสียงดูๆหน่อยเดินให้เขาให้เขาเดินนำดิให้เขาเดินนำ
หนูหนูหิวหนูหน้ามืดน่ะ พูดนะ
อืม
อืมอยากดูอ่ะ
แค่สองคนพอนะแค่สองคนพอแล้ว เดี๋ยวฉันว่ายิ่งยิ่งยิ่งคนเยอะมันยิ่งควบคุมยาก
เรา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 ต้องโรคจิตเราต้องโรคเราต้องโรคจิตกว่านี้หน่อยต้องโรคจิตกว่านี้หน่อยเหมือนเหมือนคนผมสีบลอนด์นี่จะขี้กลัวอยู่นะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าโอเควะ
พี่น่ะ พยายามมานี่
เดินสิเดิน
เอ้ยพี่อย่าดุ
ไปไปเดินไป
หนู หนูกลัว
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องค้นอะไรแล้วพาไปที่หมู่บ้านเลย
ฮะ
พาไปที่หมู่บ้านเลยครับ ไปหมู่บ้านคุณสองคนน่ะ
อ่าตอนนี้หัวหน้าหมู่บ้านของพวกคุณอยู่ไหม
หนูไม่ทราบค่ะหนูออกมาสักพักหนึ่งแล้วน่ะ
ครับแล้วน้องคุณล่ะรู้หรือเปล่าน้องคุณอ่ะ
เอ่อ ตั้งแต่ หนูตั้งแต่หนูอยู่มาหนูยังไม่เจอเคยเจอหัวหน้าหมู่บ้านเลยนะคะ
พี่จะคืนกระเป๋าจริงๆใช่ไหมคืนแต่กูไม่ได้
อ่ะใช่ปะเนี่ย
แล้วเนี้ยไปขอ
บอกนะว่าจะกูคือ
ใช่
เสื้อบ้านเขาได้ปะ
จะคืนของในกระเป๋าอะ
เออหนูยังไม่มีเสื้อเลยค่ะโทษที
กระเป๋ากูคืนแน่
เอาเฮ้ยแล้วเขาได้ยินไงอ่ะ
ทำไมคุยคุยบอกไม่ได้ยินด้วยเหรอ
เออแล้วอยู่อยู่อยู่เขาก็บอกว่าเขายังไม่มีเสื้อ นายเผลอหลุดพูดมาหรือเปล่า
พูดในวอพูดในวอ
นั่นน่ะสิแล้วเขาได้ยินยังไงอะ
แบบสองคนได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินได้ยินได้ยินฉันได้ยิน มันอยู่ไกลไหมน่ะอยู่ไกลไหมอยู่ไกลตรงนี้ไหมอยู่ไกลไหม
อืม เหมือนจะไกลนะคะหนูจำได้ครับคล้ายครับคลา
วิ่งสิวิ่งวิ่งวิ่งสิมันจะได้เร็วกว่าเดิมเดี๋ยววิ่งนะวิ่งนะ
จะวิ่งไหมวิ่งไหม อ่ะไป
เหี้ยแล้วจากบ้านมาสักไกลเลยมาฟาร์ม หาของ วิ่งนำนะไม่ใช่วิ่งหนีนะเข้าใจไหมเนี่ย ดูไว้ก่อนเราดูไว้ก่อน
ฉันคิดว่าเขาไม่น่าจะหนีหรอกกระเป๋าเขาอยู่กับนายอะ
ถูกต้อง
อันนี้กล่อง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 
กล่องฉันฉันเปิดก่อนนายนำไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันวิ่งตามไป สัตว์เลยแม่งรู้หมดแล้ว เฮ้ย ไอสัตว์ผู้กอง กูกำลังมาเลยฟิลลี่กูกำลังมาเลย
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย ลูกจากคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันทำซิลก็แพลนแต่เธอยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสซี ทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอรู้สึก happy.